สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survivor นะครับ ครับผมก็กะว่าจะไปฟาร์มห้องบัตรสักหน่อยนะครับ ก็คือเมื่อกี้ก็วิ่งมาดูแล้วมันมีกล่องอยู่นะ ผมก็เลยตายเกิดไปเอาบัตรมานะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่ามีชื่ออยู่นะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนมาเปิดไปหรือยังนะครับ โหเหมือนจะมีคนมาเปิดไปแล้วนะ โอ้โห ผมตายเกิดไปเอาบัตรแค่แป๊บเดียวเองนะ น่าจะมีคนมาฟาร์มตัดหน้าไปก่อนนะครับ ไปดีกว่า ครับตอนนี้คุณโบ๊ทก็เข้ามาเล่นด้วยนะครับ ก็คือตอนนี้มาดักยิงคนได้ของมาเพียบเลยนะ แกก็วางเตียงให้ผมมาเก็บของนะครับ เมื่อ part ที่แล้วก็คือได้คุณโบ๊ทคอยคุ้มกันให้นะครับ เพราะว่าน้องกด super rare นะ ตอนแรกก็โดนหลอยไปกองนึงนะครับ พอคุณโบ๊ทมาก็เลยใช้ให้หมดเลยนะครับ ก็ไม่มีใครมานะครับ ไปเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านก่อนนะครับ โอ้โห ของอย่างเยอะเลย ขอบคุณครับ <laughs> แกให้วาร์ปมาเก็บของนะครับ แล้วก็เตรียมจักรยานมาให้ด้วยนะ <laughs> ไปเดี๋ยวเราปั่นจักรยานกลับบ้านนะครับ เอาของไปเก็บก่อน เดี๋ยวค่อยมาเล่นกับคุณโบ๊ทนะฮะ เหมือนคุณโบ๊ทแกมาดักยิงคนตรงหน้า airport นะ เหมือนว่ามันมีแคมป์มีบ้านอยู่นะครับ ไปเดี๋ยวของไปเก็บก่อน โอ้ปั่นเสือภูเขาด้วย โอเคครับ เมื่อกี้ก็ขนของไปเก็บที่บ้านนะ ยังไม่ทันได้เก็บเลยนะครับ ก็คือคุยกับน้องอยู่นะ คุณโบ๊ทก็ทักมาบอกว่าให้มาเอาของนะ ไป โอ้ได้เซ็ตเลย แม่เดี๋ยวเราอยู่เล่นเลยแล้วกัน เดี๋ยวให้พวกน้องเอกมาขนของแล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าเจ้าของบ้านจะออกมาหรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นคุณโบ๊ทเขามายิงล่วงไปหลายทีแล้วนะ เดี๋ยวต่อตัวก่อน ยังมีรอยเท้าอยู่นะครับ น่าจะอยู่ในบ้านนะ เหมือนเขาวางผนังแปลกๆ <laughs> เหมือนมันไม่ตรงกันเลย ข้างในน่าจะเป็นเหล็กแล้วนะครับ โอ้ damage ไม่ขึ้นเลย ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้เขา raid แคมป์ตรงนี้หรือเปล่านะ เนี่ยมันมีของเกลื่อนเต็มเลยนะครับ โอ้น่าจะเอาของไปหมดแล้วนะ น่าจะเอาของไปหมดแล้ว ผมคิดว่าเขาน่าจะ raid กันนะครับ น่าจะ raid แคมป์ข้างๆบ้านเขานะ เหมือนจะ off ไปแล้วเนี่ย มีตัวนอนอยู่ มาผมก็ไปเอาระเบิดมาแล้วนะครับ ก็คือมีแค่ถังกับไดแค่อย่างละ10ลูกนะ น่าจะไม่พอนะครับ ลองมาเจาะเล่นแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นตัวไปฟาร์มมานะครับ โห ลูกกระสุนเพียบเลย โอ้ มี C4 มีไดด้วย น่าจะไปฟาร์มบัตรมาแน่เลย โอ้เซตเหล็กนะครับ โอ้ย ของเต็มละ หน้ากาก โอเค เก็บให้หมด โอ้ มีป้อมปืนอยู่นะ เดี๋ยวให้น้องเอาของกลับบ้านนะครับ เหมือนจะมีรอยเท้านะ ทางไหนเนี่ย เอ้า ข้างหลัง โอ้ เรียบร้อยเลย เหมือนมันขึ้นอยู่ข้างหน้าเลยครับ แต่อยู่ข้างหลังเฉยเลย น่าจะอยู่ที่ชั้นยิงแน่เลย บ้านนี้มีปืนหนักด้วยนะครับ เอา M4 ออกมาเล่นเลย แต่เหมือนเขาจะไม่ลงมาข้างล่างเลยนะครับ เหมือนจะยิงแค่ชั้นยิงเฉยๆนะ ข้างในเป็นประตูไฮแล้วนะครับ ครับเหมือนเจ้าของบ้านจะไม่ออกมาเล่นแล้วนะ เหมือนว่าจะเอาแค่ลูกซองกับตัวเปล่าออกมาเล่นแล้วนะ แล้วก็เหมือนว่าจะมีคนคอยโคบอยู่ข้างบนนะ ถือปืนหนักอยู่นะ ไม่ยอมลงมาเลย อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าเป็นแคมป์ใครนะ เมื่อกี้มันมีระเบิดถังอยู่นะ ผมก็เลยแปะดูนะ แต่ข้างในเหมือนจะมีของอยู่นะครับ เพราะว่าเขาเอาเป็นพวกไฮเลย เอาไว้เดี๋ยวค่อยหาเวลามาเจาะแล้วกันนะครับ เหมือนจะอยู่ในบ้านด้วยนะ แต่ไม่ยอมเปิดประตูเลยนะครับ นี่มีคนนอนอยู่อีกคนนึงด้วย มีรอยเท้ามานะ น่าจะลูกซองมานะครับ นี่ไงลูกซองจริงด้วย มาอีกแล้ว <laughs> เขาไม่ยอมเอาปืนหนักลงมาเล่นเลยนะครับ ถือมาแต่ลูกซองนะ ไปไหน ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจ <laughs> อุ้ย อุ้ยยิงไม่โดน เหมือนบ้านเขาจะอัพเหล็กแล้วนะครับ โห ตอนแรกยังเป็นหินอยู่เลยนะ นี่ไงเหมือนข้างบนจะอัพเหล็กหมดแล้วนะ ไป เดี๋ยวไปหาฟาร์มดีกว่าครับ เขาไม่ยอมเอาปืนหนักออกมาเล่นเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมว่าจะไปฟาร์มห้องฟ้าสักหน่อยนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนมาฟาร์มไปหรือยังนะ โอเค มีกล่องอยู่นะครับ โอ้ ฟาร์มาร์กับไดนะ โอเค ไป เก็บให้หมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเอาไปย่อยเอาแล้วกันนะครับ ไม่มีการ์ดม่วงนะครับ ไป เก็บไปให้หมด ครับ ผมก็เอาของมาย่อยนะ เหมือนจะมีคนมานะ ไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับ มีของไหมเนี่ย เซิร์ฟนี้บ้านใหญ่ก็ค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้ผมก็มาดูที่ห้องม่วงไบโอนะครับ ก็คือผมก็มาสร้างแคมป์ไว้นะ แล้วก็เหมือนว่ามีบอทเนี่ยกำลังตีกล้องอยู่นะครับ เห็นมีแม่บ้องอยู่ เดี๋ยวผมก็เลยรีบกลับไปเอาการ์ดม่วงเลยนะครับ มา ไม่รู้ว่าบอทมาฟาร์มอะไรในห้องบัตรนะครับ โอ้โห ตีสเกี้ยงเลยนะครับ นี่ไงแม่บ้อง โอเค ได้ไดด้วยนะ รองเท้าไฮ โอเคครับ เก็บไปให้หมดเลย เฮ้ย <laughs> เหมือนมีคนมาเลยอะ ไปก่อนแล้ว เพ่นก่อนแล้วครับ ไม่รู้ว่าคนหรือเปล่านะ อยู่ดีๆก็กระโดดลงมานะครับ น่าจะล่อนมาแน่เลย เดี๋ยวเก็บก่อน โอเค นี่ไงวิ่งตามด้วย <laughs> โห โชคดีครับ เราเสร็จพอดีเลย เราฟาร์มเสร็จพอดีเลยนะ ไป เดี๋ยวรีบเพ่นไปแคมป์ก่อน ไม่รู้ว่ายังตามมาอยู่หรือเปล่านะครับ ผมก็มาสร้างแคมป์อยู่แถวๆไบโอนะครับ กะว่าจะเอาไว้วาร์ปมาฟาร์มพวกห้องม่วงนะครับ โอเคครับ เขาน่าจะตามไม่ทันแล้ว ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม